เจิดจรัสสว่างพร่างพราวต่อพระพุทธศาสนาแหล่งพุทธบารมีที่ยิ่งใหญ่อลังการงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดสุพรรณบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดสุพรรณบุรีกระทรวงวัฒนธรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทททและองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีขอเชิญเที่ยวงานประเพณีแห่เทียนพรรษาวันที่หนึ่งและสองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่หนึ่งสิงหาคม เชิญชมการจัดแสดงรถเทียนทั้งสิบอำเภอณบริเวณวัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี วันที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิการ่วมพิธีเปิดงานและชมขบวนแห่เทียนพรรษาทั้งสิบอำเภอณบริเวณหน้าแขวงทางหลวงสุพรรณบุรีที่หนึ่งโดยมีรถเทียนทั้งสิบอำเภอชมขบวนแห่ที่สวยงามตระการตาของกลุ่มชาติพันธุ์พร้อมด้วยสีสันเสน่ห์คนเมืองเหนือร่วมขบวนแห่เทียนพรรษาชมการแสดงรถเทียนที่ยิ่งใหญ่สวยงามในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดสุพรรณบุรี